ใช่ ซื้อมันวิสัยทัศน์มันบางแต่อันนั้นมันก็ต้องเกี่ยวอยู่กับเอ่อทางผู้นำทางชุมชนด้วยนะครับว่าเขาจะคุยกันแบบไหนว่าทำยังไงเราจะใช้ที่ทางหลวงอะตรงไหนที่ว่างๆเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ทำอะไรเลยอะเนาะอย่างทางเขาเนี่ย เราสามารถเอ่อขอเป็นที่วางเรียนมาให้คนมาถ่ายรูปแล้วมาซื้อของได้ไหมแบบเนี้ย มันก็ต้องคุยกันเนาะแบบนี้เนาะ แต่ว่า ผลปรากฏว่าเรื่องแบบนี้มันจึงจะยากสักหน่อย ผมบอกเลย
มันทำความเข้าใจแต่มันยาก
อืม ยาก
ยิ่งคนละหน่วยงานนี่ยิ่งยากไปใหญ่
ใช่ มันต้องรอเนาะ ถ้ามันมีสี่หน่วยงานแล้วสามหน่วยสามหน่วยงานไม่เข้ากับอีกสองหน่วยกับอีกหน่วยงานหนึ่งใช่ไหม ทีนี้เราต้องรอว่า ต้องรอว่าเมื่อไรมันจะเข้ากันทีเนี่ย ต้องรอ มันมีแบบอย่างเดียวคือรอสมจังว่า ปีไหนที่มันเข้ากันได้หมดสี่หน่วยงานแล้วก็ได้ของดีๆขึ้นมาใช่ไหมล่ะเออ
จริงๆเรามีศักยภาพในการทำเนาะเพียงแต่ว่าเอาเราทำเสร็จแล้วคุณจะให้เราวางไหนนี่ก็ยากแล้ว
ใช่ไหมล่ะ เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันยากตรงนั้นแหละ
ยากแล้ว
นั่นแหละ
ทำได้ไหมทำได้
น่าทำได้
ไม่มีที่วาง
ดาเกียนศิลปินเต็มไป แต่ว่า
โอเค
นั่นแหละเขาจะเห็นดีกับเรานั่นแหละ
อันนี้หนูสต็อกไว้ก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปรวบรวม